โคราช
อืม
สาวใต้โคราช
อ๋อตำไทยใส่ปลาร้าอะไรเงี้ยเนาะ
จากใต้พี่น้องชาวใต้กันนะคะ
อืม
ที่แล่โยนะ
ขอบคุณพี่น้องชาวใต้ด้วยนะ
ใช่
ไอเดียค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
พี่เอไม่ได้ลืมไต่ปลาเลยมาดักปลารานะเพราะว่าปลาราไต่ปลามันทำซาดเดียวกันลูกเฮ้ยมันทำเหมือนกันเลยที่แม่ทำปลาราเป็นได้ทุกวันนี้พอแม่เพิ่งทำไต่ปลาตอนเด็กๆไอเดียค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ถูก มันแหละ
มันแล้วอ่าเสร็จแล้วพี่โอเอ้ยยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ย
อ่า โอ้ยดูสีสันแม่เอ๋ย
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตะแคงตะแคงตะแคงโอ้โห
อ่าตะแคง อ่าตะแคงเล
โอ้โห ดูในกล้องสิคะโอ้โห
ย นี่ค่ะปลาร้าโอ้ยตายแล้ว
หอมมากหอมมาก
หอมมากเลยอยากให้ทางบ้านได้กลิ่นปลาร้าพี่ตั๊กแตนเลยว่ามันหอมมากไปถึงตั้งแต่โคราชหอมไปยันถึงนครศรีธรรมราชอ่ะท่านผู้ชมขายเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ น้ำปลาร้าจากปลากระดีล้วนนะคะไม่มีปลาอื่นผสมนะคะไม่มีปลาโลมาปลาวาฬไม่มีนะปลาปิรันย่าไม่มี
ลูกแตน ลูกโอเอาช้อนชิมคำนึงก่อนลูกโอขาอ่ะลูกโอช้อนด้ามยาวเลยลูกไอ้เดี๋ยวขอเรียก
เบาหวาน
น้ำปลาร้าทำจากปลากระดีล้วน
อ่ะน้ำปลาร้านี้นะครับทำจากปลากระดีล้วนนะครับอร่อยมากทุกคนช่วยสั่งด้วยชิมนะครับการันตีจากคนไม่เคยกินปลาร้าแล้วกินครั้งแรกถูกใจสั่งเพิ่มไปสิบขวดแล้วครับ
องศาบอกเขาไปด้วยว่าเราไม่ใส่สารไม่ใส่สารข้นหนืดไม่มีแป้งไม่ผสมใดๆไม่ใส่สารกันบูด
โอ้ยอง องศาขายลูกค้าเข้ามาสองร้อยกว่าแล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
ว้าย รีบขายองศารีบขาย
อาองศารีบขายดิ
อันนี้ไม่ใส่สารกันบูดใช่ไหมครับสารกันบูด
อ่ะไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารข้นหนืดไม่มีแป้ง
ไม่ใส่สารข้นหนืดแล้วก็ไม่มีแป้งนะครับ
ใช่
จะสามร้อยแล้วจะสามร้อยแล้ว
โอ้ยสามร้อยแล้วมาอีกมาอีกมาอีกเร็วสามร้อยแล้ว
เข้ม เข้มข้นด้วยปลากระดีล้วนๆไม่มีปลาอื่นผสมไม่มีความเหม็นคาว
เข้มข้นด้วยปลากระดีล้วนๆไม่มีปลาอื่นผสม
ไม่มีความเป็นข่าว
ไม่เหม็นคาว ไม่เหม็นคาว
ไม่มี
เอาไปเอาไปพูดไป
อ่ะอีกรอบอีกรอบ
เข้มข้นด้วยปลากระดีล้วนๆนะครับผมไม่มีอย่างอื่นผสมนะครับผมแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยครับทุกคน
ใช่
นี
อร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเสร็จแล้วพี่โอ
โอ้โหย คนหล่อขายนี่มันมาเร็วเนาะ
ใช่มาเลยมาเลยเอาเอาจานให้พี่โอเลยเอาจานพี่โอเลยสูตรเอาพี่โอขาชิมเลยค่ะ
สุด โอ้โหน่ากินมากแม่จ๋า
พี่โอชิมเลยชิมเลย
โอ้ย
เอาปลาร้าใส่อีกหน่อยไหมพี่โอขาหรือว่ายังไงพี่โอลองดูดิ
คือน้ำปลาร้าเนี่ยเราเราเติมได้ถ้าเกิดว่าเราชอบเยอะเราใส่ไปเลย
อร่อยมากเลยเหรอ
ปลาร้านิดนึง
โอเค
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออแล้วแต่เลย
คิดเหมือนพี่เอกคิดเลย อ่ะพี่โอพี่โอหยอดพี่โอหยอด
เราอยากจะหยอดแค่ไหนอยากใส่เยอะแค่ไหนจัดไปเพราะว่า
อ่ะ
น้ำปลาร้าตัวนี้นะคือเข้มข้นนัวหอมนะคะไม่เหม็นคาวนะคะตัวนี้ มีแต่ข้าวเดียวเบิร์ดค่ะ
อืม
แซ่บ
ภาษาใต้
ภาษาใต้ร้อยจังหู้พี่น้องเอ้ยปลาร้าเนี่ยมันมันร้อยหมากเลยอ่ะภาษาอีสานว่าเออภาษาอีสานว่ายังไงนะเอออะไร
ร้อยจังหู แม่ถ้าเกิดว่าคนคนที่ซีกันมากๆอ่ะคน
แซ่บ แซ่บอีหลี
ค่ะ
คนที่ซีกันมากๆแล้วบอกว่าถ้าสมมติภาษากระเทยใช่ไหมหืม
ค่ะ อืม
ดอกอร่อยมากแซ่บมากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเนี่ยอร่อย
ภาษาใต้พูดยังไงแม่
โอ้ยเออพี่น้องเฮ้ยมันร้อยหมากเลยอ่ะโอ้ยอีปลาคางบานเฮ้ยมากินดูแต่สักคำสองคำอ่ะอุ้ยมันร้อยหมากเลยอ่ะไม่เคยกินที่ไหนร้อยแบบนี้มาก้อนเลยอ่ะร้อยจนโอ้ยรับตาไปตายชาตินี้ถึงชาติหน้าอย่างจำความอร่อยได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะเป็นการชิมที่แบบเป็นการชม
เออ อ๋ออ๋อโอ้
พอใส่ปลาร้าเพิ่มมันนัว
ที่แบบ
นัวเลยใช่
มันนัว
มาก
ไหมคะ
อ่ะอ่ะมาอีกเร็วค่ะพี่แตนค่ะอ่ะพี่องศาพี่องศาหน่อย
พี่องศาชิมหน่อยพี่
อ่ะพี่องศา
ชิม
องศา
ชิมพี่องศาชิม
หน่อย
พี่องศาชิมหน่อยชิมยั่วๆหน่อย
หน่อย
อ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรลูกแตนค่ะเพราะจัง
นี่เพลงนี้เพลงประกอบละครปงรักปงหางรักปงลางฮักคำสอน
โอ้โปงลาง โอ้เพราะนะเพลงนี้
อร่อยมากครับนัวมาก
เป็นไงเป็นไงพี่องศาเป็นไงคะ
พี่องจ๋าเป็นไง
อร่อยมากครับนัวมาก
อร่อยมากนัวมาก
ถึงเครื่องสุดๆครับ
ถึงเครื่องถึงมือตำค่ะคนตำเก่งค่ะ
โอ้โหคนตำ
แล้วคนตำเก่งน้ำปลาร้าอร่อยส่วนผสมที่ลงตัว
เออ
ทางบ้านซื้อกันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้เลยนะคะ ปักตะกร้าไว้นะคะ
ถ้ารักน้ององศาสั่งซื้อน้ำปลาร้าบองแตนนะคะ
ถ้ารักน้องเอนะคะ รักน้องแตนรักน้ององศารักน้องโอ
รักพี่แตนด้วยครับ
สั่งซื้อน้ำปลาร้าบ่องแตนกันได้ มันมีสองแบบนะคะ ท่านผู้ชมขาแบบไหนเอ่ย
สูตรยำกับสูตรตำ
อันนี้เป็นสูตรยำนะ
ยำ
นะคะ
คะ
จะเอายำอะไรก็ได้ยำผลไม้ผลไม้ยำมะม่วงอ่าจะยำขนมจีน
ยำขนมจีน
เออได้หมดเลยแม่
ดูตอนนี้เขามีตำเส้นเล็กนะกำลังมาแรงเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
เออตำเส้นงูของงูเขียวอะไรได้หมดแม่
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ตำตำเส้นขนมจีนให้ลูกชิมอีกอันหนึ่งอ่าโอเค
โอเค ว้า ตำซั่วตำซั่ว
ตำซั่วตำซั่วลูกจ๋าตำซั่วนะลูกนะ
อื ม
สวัสดีค่ะแม่เอ
สวัสดีค่ะลูกๆ
สวัสดีค่ะ